สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น สวัสดีสมาชิกตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไปนะครับวันนี้ก็บึ้มบั้มกันเหมือนเดิมนะครับ สุดๆนะครับสุดๆอีกแล้วนะครับ เนาะ <laughs> นะครับ นะครับก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะครับคำเตือนนะครับว่าให้รับชมเพื่อความ บันเทิงหรือเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับนะตัวเลขทั้งหมดเป็นเลขมงคลนะครับไม่ใช่เลขสูตรใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจก และไม่มีการทำสูตรอะไรใดๆให้ดูทั้งสิ้นนะครับ ที่สำคัญนะครับทางช่องเราไม่สนับสนุนการพนันห้ามเล่นการพนันโดยเด็ดขาดนะครับตัวเลขเป็นเลขมงคลการวิเคราะห์ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนะครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบนะครับคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับนะ ก็สำหรับใครนะที่อยากจะสนับสนุน support กับทางช่องเราได้นะครับก็เป็นแบบรายเดือนนะครับก็ตรงลิงก์ได้นะครับผมเนาะ ก็สำหรับ คลิปนี้ นะครับเป็นการวิเคราะห์เลขมงคลของฮานอย นะครับประจำวันที่ 26 นะครับวันอาทิตย์ที่ 26 ปีพุทธศักราช 2565 นะครับเดือนมิถุนายนนะครับเป็นงวดที่ 286 นะครับก่อนที่จะไปวันที่ 26 นะครับเรามาดูของวันที่ 25 ที่ได้วิเคราะห์กันไว้นะครับว่าเลขมงคลจะมาแบบไหนนะครับเลขตัวไหนเด่นนะครับผลตั้งแต่ 4 รอบ 4 เวลานะครับดักยังไงดูแบบไหนนะครับเนาะดูก่อนนะครับว่าแบบเนี้ย คือเขาดูกันยังไงนะครับนะให้ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ รอบ 4 โมงนะครับ79406นะครับฉะนั้น สมาชิกนะครับFC นะครับผู้ที่ติดตามอยู่เนี่ยนะครับก็ให้ดูเลยครับ 3 รอบที่เหลือจะมี 9 4 0 และ 6 นะครับไม่ได้พิกัดนะครับแต่นะครับแต่มาดูนี่ครับ สมาชิกตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไป นะครับจะสามารถนะครับดู โพสต์นะครับในชุมชนของทางช่องเราได้นะครับนี่เห็นไหมครับวันนี้ นี่นะครับเห็นไหม ผมจะบอก 17 นาฬิกา 19 นาฬิกานะครับเด่น 6 กับ 9 ตัวรองคือ 4 พี่น้องเบิ้ลนะครับ วันนี้พี่น้องเบิ้ลไม่มานะครับ หลังจากที่ไหลยาวมา 4 วันนะครับผมสั่งไม่ใช่ผมสั่งนะครับผมพิกัดเน้นๆเด่นๆหนักๆไปอยู่ 4 วันนะครับก็มา 4 วันวันที่ 5 ไม่มาคือวันนี้นะครับ ระวังพรุ่งนี้ครับมันจะอั้น ก็หมายความว่ามันอัดอั้นจากวันนี้แล้วมันจะไปพรุ่งนี้นะครับผมพูดให้ฟังแค่นี้นะครับคิดตามมาได้นะครับถ้าใครชอบคิดนะครับ ทีนี้มาดูกัน 6 กับ 9 เนาะนะครับ6 9 ตัวรองก็คือเลข 4 มันจะมีเด่นแค่ 6 กับ 9 ครับและตัวรองก็คือเลข 4 วันนี้กดยับเลยดูดิครับ นะครับมันจะแคบกว่าซึ่งไม่มี0เห็นไหมครับ เนี่ยสมาชิกตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไปจะเด่นแค่2ตัวนี้ตัวรองคือตัวเดียวนะครับชอบตัวไหนว่ากันไปตามนั้น นะครับทีนี้มาดูรอบ5โมงนะไอ้รอบแรกก่อนมีไหมเข้าไหมเอ่ยนะครับ7 9 4 0 6 มาแต่4แต่พูดถึงรอบแรก นะครับเดี๋ยวดูผมประกบครับ7 8 4 7 4 6 7 4 5ออก7 4 9ครับ นะครับอ่ะมาดูรอบ5โมง5โมงผมบอก7กับ2นะครับถ้าตามแผ่นใหญ่นี้คือ7กับ2ไม่มานะครับออก6 9 3 8 3 8 3ไม่ให้อีก ไม่รู้อะไรบุนะฮะเสียใจเสียใจอีกแล้วนะ แต่นะครับ วันนี้จะเป็นประโยชน์มากนะครับวันนี้สมาชิกที่ตามกันมานะครับ ถ้าตามกันมาสักพักหนึ่งอ่ะไม่ต้องนานก็ได้นะครับก็จะรู้เลยนะครับก็คือ9406ใช่ไหมครับดูมันมาตัวไหนบ้าง มา9ครับ เนี่ย4มาไหมไม่มานะครับ0มาไหมไม่มานะครับแต่สมาชิกตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไปดูนี่ครับ6กับ9ใช่ไหมครับ มาหมดเลยครับ ผมให้694ออก693อ่ะดูเอานะครับ เนี่ย เขาเรียกว่าขวัญใจสายวิ่งกับขวัญใจสายรูด นะครับอ่ะทีนี้มาดูกัน มารอบ6โมงครับ6โมงผมบอก4ตัวเดียวนะครับแล้วก็7กับ2นะครับผลที่ออกก็คือ7 6 8 9 4 4มาครับ94ไม่เอาอีกแล้วนะครับไม่เอาอีกแล้ว ชอบออกตัวเดิม นะครับ8มาครับ7มาครับ4มาตามเวลาครับปกติ7ก็มาตามเวลาครับปกติมาหลักร้อยถ้ามาตามเวลาที่ผมเขียนไว้ด้านบนผมก็ถือว่ามานะครับ8 6ครับผม ปึ๊บนะฮะ มาดูนะครับ สายดักเรานะครับดักว่าไงบ้าง9406ถูกต้องไหมครับ6มาครับ9มาครับ4มาครับ ใช่ไหมมันก็จะเด่นแค่4ตัวมันก็จะไปลังเลที่0อีกแต่สมาชิกตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไปเป็นไงครับเด่น6กับ9ครับเต็มเครื่องเลยครับตัวเด่นมาเลยครับ9ก็มาครับตัวเด่นครับขวัญใจสายรูดครับ4ก็มาครับตัวรองมาหมดเลยครับ ทำไมไม่ออก6 9 4ซะเลยถูกต้องไหมครับ มาหมดเลยนะครับขวัญใจสายดักจะคือดักอยู่อ่ะผมว่าดักคุ้มอ่ะนะครับ ทิศทางการเดินของเขาจะเป็นแบบนี้ และก็มาดู3ตัวน่าเสียดายอีกแล้วนะครับ ออก768นะครับออก768 และดูฮะ785 784ออก786แหมนะครับทีนี้มาดู ทุ่มหนึ่งครับ ทุ่มหนึ่งผมบอก8ตัวเดียวครับมานะครับหลักร้อยผมถือว่ามานะครับ ถ้าผมบอกเวลาแต่ถ้าไม่ได้บอกเวลา แล้วมันมาหลักร้อยผมไม่นับ นะครับผลก็คือ831นะครับ46นะครับ831 46มาไหม31ไม่มีนะครับ4มาครับ ตัวเด่นวันนี้ยังเด้งอยู่ ยังเด้งอยู่46ไม่ได้เอาไม่ได้ประกบให้เมื่อวานก็46ออกกวนกันจัง46กวนผมมากเลยนะครับ แล้วมาดู สายดัก9406มาตัวไหนครับ มา4ครับ ฟึบ มา6ครับฟึบ สมาชิกแต่ระดับต้นขึ้นไปครับก็เต็มข้อเหมือนเดิมนะครับเด่น4ไอเด่น6กับ9ถูกต้องไหมครับเข้าตัวเด่นครับ6เข้าตัวรองนะครับ4สมาชิก โอเคสุดแล้วครับอันนี้ นะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับก็น่าจะสนุกสนานกันอยู่นะขวัญใจสายดักนะครับถึงแม้จะไม่เจาะจงเข้าไปเท่าไหร่ นะครับแต่ก็เปี้ยงอยู่นะ นะครับจะเขาเรียกว่าจะหลบไปไหนนะครับจะหลบไปไหน ถ้าฟังนะครับย้ำว่าถ้าฟังก็ดูดิครับ มาวันยังกระลายแทงเนี่ยดูวันนี้ดูวันเมื่อวาน นี่ไอตัวที่เมจิกนี่คือ ตัวเด่นสุดๆนะครับสำหรับในโพสต์ชุมชนนะฮะ26นะครับ เดือน6ปี65ไม่ใช่ของไทยนะครับเป็นของฮานอยนะ2 8และ4นะครับ ใครอยู่ฮานอยก็ พิจารณาเอานะครับผมนะ พรุ่งนี้นะครับ6 4 9 0 62 64มา2งวดเลยไม่เอา67วันนี้มี68แล้วตาม68อีกวัน68 42 48 49 97เนี่ยเลยนะ98 90 01 02 06นะครับ ขออนุญาตขีดเส้น ทำไมเอียงอย่างนี้ ถ้าเขียนไม่มีเส้นนี้เอียงเลย สามตัวนี้หวุดหวิดมากเลยนะมันตรงเข้านะสักวันนะครับใกล้แล้วแหละใกล้แล้วแหละนะครับ ผมขออนุญาตนำ5มาประกบ6 5 4เรียงไปเลยนะครับ6 7 8 4 5 6 9 0 6 9 0 1เนี่ย เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ วิธีดูแบบไหนนะครับ ทางเดินของเลขมงคลแบบไหน นะครับ ให้ดูผลที่ผมได้ตรวจให้ นะครับ พรุ่งนี้เหมือนเดิมนะครับ พรุ่งนี้ พี่น้อง นะครับ น่าจะมีมาให้เห็นนะครับส่วนสมาชิกตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไปที่สนับสนุน support นะครับทางช่องเรารอดูในโพสต์ชุมชนได้นะครับตั้งแต่ 4 โมงถึง 5 โมงอยู่ระหว่างนี้นะครับแต่ถ้าวันไหนผมไม่ว่างจริงหรือผมติดธุระผมก็อาจจะไม่ได้มาพิมพ์ให้นะครับแต่ณตอนนี้ ยังทำได้อยู่นะครับยังก็พิมพ์ให้ทุกวันอยู่นะครับก็มาทุกวันตามที่บอกเลยนะครับก็วันนี้ก็มายับนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ขอให้ปาฏิหาริย์เกิดกับผู้ที่มีศรัทธานะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับผมขอบพระคุณสวัสดีครับ